มาเดี๋ยวมาต่อกันที่นาฬิกาเรือนนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คือ Forerunner 970 จาก Garmin นะครับเพื่อนๆครับ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ถือเป็นการพรีวิวให้เพื่อนๆฟังกันก่อนนะครับ ว่าสเปคของเจ้าตัวนาฬิการุ่นใหม่ Forerunner 970 เรือนนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับตัว Forerunner 970 นะครับก็ถือว่าเป็นนาฬิกา Smart Watch ที่ออกแบบมาเพื่อนักกีฬานะครับที่ให้ความสำคัญเรื่องการวิ่ง แล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องของไตรกีฬานะครับอย่างจริงจังครับใครที่เป็น Serious Runner ใครที่เป็น Serious Triathlon เนี่ยนะครับผมก็ยังขอแนะนำว่า 970 ก็จะเป็นนาฬิกาสำหรับคุณได้เลยนะครับส่วนจุดเด่นของ Forerunner 970 นะครับกระจกเป็นกระจก Sapphire นะครับ AMOLED นะครับที่หน้าจอสว่างดีมากนะครับเห็นตัวเลขทุกอย่างชัดเจนดีนะครับและนอกจากนี้นะครับยังมีฟังก์ชันใหม่เข้ามานะครับนั่นก็คือไฟฉายนะครับเพื่อนๆครับอยู่ตรงนี้ฮะพอกดปุ๊บจะมีไฟฉายโผล่เข้ามาด้วยนะครับ เป็นฟังก์ชันที่ผมชอบมากนะฮะ ผมชอบมาตั้งแต่ตอนที่ใช้เจ้าตัว Fenix 7X ละ 7X นี่ก็มีไฟฉายนะฮะนี่กดตรงนี้ก็จะมีไฟฉาย นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับก็มีไฟฉายเช่นเดียวกันนะครับ Instinct 3 ครับ นี่นะครับ แล้วก็เรือนนี้ฮะ Forerunner 970 มีไฟฉายด้วยนะครับ หลายคนบอกว่าแหมแค่มีไฟฉายเองมันจะเป็นจุดเด่นอะไร ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสนะผมแนะนำนะมันช่วยชีวิตเราได้เยอะมากนะคืออย่างนี้ผมเป็นคนที่ออกวิ่งในตอนช่วงเช้ามืด เช้ามืดๆเลยแหละนะครับก็พอเวลาที่ใส่นาฬิกาไม่ว่าจะเป็น Fenix หรือว่า Instinct นะครับ เราตอนที่เราวิ่งไปเนี่ยเราก็เปิดไฟฉายไปด้วยนะ มันก็จะ ช่วยเราเรื่องความปลอดภัยได้ครับเวลาที่ มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาหรือว่าขับรถมาบนถนนเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าอ๋อมีคนกำลังวิ่งอยู่นะครับแล้วก็ไฟฉายเนี่ย เรือนเนี่ยไฟฉายเล็กๆอันเนี้ยนะครับก็ช่วยเวลาที่เราเข้าไปในที่มืดๆนะครับก็จะใช้ไฟฉายเล็กๆเนี่ยช่วยส่องมองเห็นแสงสว่างได้โดยที่เราไม่ต้องเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับ ไฟฉายดีนะมีประโยชน์นะใครบอกไม่มีเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นสีแดงได้ด้วยเห็นไหม <laughs> แล้วก็สามารถให้มันกระพริบได้นะครับตอนที่เราวิ่งนะครับ แต่ก็จะบอกว่าเปลืองแบตนั่นแหละ <laughs> เปลืองแบตนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือนาฬิกาเรือนนี้มีไมโครโฟนแล้วก็ speaker ด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าอีกทีก็แล้วกันว่าเป็นยังไงมันเหมือนกับตัว 570 นะที่เปิดตัวไปพร้อมๆกันมีไมโครโฟนกับ speaker ด้วยนะฮะ นอกจากนี้ Forerunner 970 ก็จะมีการให้ข้อมูล Running Dynamic ที่ครบถ้วนนะครับมีการใช้เซ็นเซอร์ HR นะครับวัด heart rate ของเรานะครับที่ด้านหลังเนี่ยตรงนี้นะครับเป็น Gen 5 เช่นเดียวกันกับตัว 570 นะครับนี่ใช้ตัวเดียวกันเลย ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับอย่าง รุ่นนี้คือ 265 จะเป็นคนละตัวตัวเก่านะครับ หรือเทียบกับตัว 965 นะครับ ก็ยังคงเป็นตัวเดิมอยู่ 965 นะครับ และใน 970 เรือนนี้มี ECG เรียบร้อยแล้วด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ และสิ่งที่เหมือนกับตัว 570 อีกนะครับ นั่นก็คือการใส่ฟีเจอร์ของ Skin Temperature นะครับ แล้วก็ Breathing Variation นะครับ ที่ช่วยวัดอุณหภูมิของผิวหนังของเรานะครับ แล้วก็ตรวจสอบเรื่องของการหายใจของเราในช่วงเวลาที่เราพักผ่อนนะครับ และเสริมเข้าอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับ แต่อันนี้จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะครับ นั่นก็คือ ตัวของ HRM 600 เป็นสายคาดอกนะครับ ใครที่อยากใช้นาฬิกา Forerunner 970 ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการบอกถึง Running Economy นะครับ Step Speed Loss พวกนี้ฟังก์ชันแบบนี้นะครับจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้ตัวสายคาด HRM 600 นะครับ ซึ่งจะวางขายในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าเราใช้ตัว HRM 600 นะครับ ควบคู่ไปกับตัว Forerunner 970 แล้วเนี่ย จะช่วยให้เพื่อนๆนั้นมีข้อมูล Running Economy นะครับของตัวเองนะครับ Running Economy นั้นบอกอะไรนะครับ บอกถึงการประหยัดพลังงานในการวิ่งของเรานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมี VO2 max ที่เท่ากัน นักกีฬา 2 คนที่มี VO2 max ที่เท่ากันนะครับ แต่คนหนึ่งมี Running Economy ที่ดีกว่า ก็หมายความว่าเขานั้นจะวิ่งได้ดีกว่าเร็วกว่านะครับ เพราะว่าเขาสามารถประหยัดพลังงานในการวิ่งได้มากกว่านักวิ่งอีกคนหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปไล่รายละเอียดของนาฬิกา Forerunner 970 นะครับ ขอบอกราคาก่อนก็แล้วกันนะ 24,990 บาท คือค่าตัวของ Forerunner 970 เรือนนี้นะครับเพื่อนๆครับ และสีในมือของผมนะครับ นั่นก็คือสี Soft Gold Titanium นะครับ ที่มาพร้อมกับสายสี French Grey Translucent Indigo ครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 970 มีอะไรบ้างนะครับ เปิดมาหน้าจอช่วงเวลาตอนเย็นก่อนนอนนะครับ นี่เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เติมเข้ามาพร้อมๆกับตัว 570 เลยนะครับ นั่นก็คือ Good Evening Evening Report นะครับ ที่จะบอกว่า วันนี้นะครับแบต body battery ของเราเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างนะครับ มันจะสรุปผลรายวันให้กับเรานะครับ แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรนะครับ พรุ่งนี้เราต้อง body circuit 3 ท่านะครับ 25 นาที สภาพอากาศในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างตอนตี 5นะครับ อุณหภูมิประมาณ 27 องศา พระอาทิตย์ขึ้นตี 5:48 นาทีนะครับ Sleep Coach คืนนี้ต้องนอน 9 ชั่วโมง หรืออย่างน้อยบวกอีก 1 ชั่วโมง 10 นาที ผมไม่มีทางทำได้แน่นอน Body Battery นะครับ ก็พลังงานที่เราใช้ตอนนี้ก็คือเหลือแค่ 5 นะครับ ผมใช้พลังงานจนจะหมดแล้ว หมดก๊อกแล้วฮะ แล้วก็พรุ่งนี้ คือให้นอน 9 ชั่วโมงนะครับ และพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ดีของเรานะครับ สำหรับ Garmin นะครับก็มี 3 ปุ่มด้านซ้ายนะครับ แทบ ทุกรุ่นอ่ะ3ปุ่มด้านซ้ายมี 2 ปุ่มด้านขวาเหมือนกันนะครับ แต่ดูตัวเรือนนี่ สวยไหม970 นี่ตัวเรือนสวยดีนะครับ อ่ะต่อ จริงๆตัว UI ของ รุ่นนี้เนี่ย 970 ก็จะคล้ายๆกับตัว 570 นะครับ หน้าตาเหมือนกันเลยไม่ได้ต่างกันนะครับ ก็ยังมีฟังก์ชันการใช้ทัชสกรีนเช่นเดียวกันนะครับ ดึงลงมาก็จะเป็นตัวของ notification ซึ่งเราต้อง sync กับโทรศัพท์มือถือก่อนนะ แล้วก็ถ้า โทรศัพท์มันมี noti อะไรเด้งมา มันก็จะเด้งมาที่ ตัวนาฬิกาของเรานะครับ แล้วก็ไถขึ้นมาก็จะเป็น report ที่เราเซตเอาไว้นะครับ ว่ามี report แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่เราเซตเอาไว้นะครับ ว่าเราอยากจะรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับ มี step มี heart rate ด้วย มี nap นะครับ มี swim อะไรพวกนี้นะ ผมก็ใส่เข้ามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆครับว่ามีอะไรอยู่บ้างนะครับ มี floor climb มี floor climb ด้วยนะคือการขึ้นบันไดนะครับ มีการแสดงผลรัวตัวของ recovery ด้วยนะครับ recovery ของเราว่าเราจะต้องพักประมาณกี่ชั่วโมงหลังจากที่เราออกกำลังกายมานะครับ stretch นะครับพระอาทิตย์ขึ้นอะไรแบบนี้นะ ก็ตรงนี้สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ที่เราอยากจะรู้นะครับแบบเร็วๆ quick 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 เนี่ย นะครับดึงขึ้นมาแล้วเราก็รู้ได้เลยนะครับ ส่วนถัดมานะครับนั่นก็คือปุ่มทางด้าน ขวามือบนตรงนี้เปิดปิดจอนะ นี่ถ้าเปิดกด 2 ครั้งก็จะเป็นเปิดไฟ <laughs> ชอบเปิดไฟ โอเค ต่อมานะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ด้านบนก็เป็นการเข้าฟังก์ชันของการ tracking การออกกำลังกายต่างๆของเรานะครับ ไม่ว่าจะการวิ่ง การออก การปั่นจักรยาน การทำ strength training นะครับ หรือจะเลือก activity อื่นๆก็ได้นะครับ ก็จะมีให้เลือกอีกหลากหลายชนิดกีฬาเลยนะครับ ลากมานี่ triathlon ด้วยนะครับ bike strength pilates walk breath work golf virtual run hike cardio นะครับมีโยคะด้วย ลองดูโยคะซิเป็นไร improve flexibility now นี่นะครับ มี บอกท่าทั้งหมดที่เราต้องทำนะครับ เราต้องทำท่าอะไรบ้างนะครับ step by step แบบนี้เลยนะครับ ใครตัวแข็งๆมาก็ดีเลยนะ ใช้ ตัวฟีเจอร์โยคะตัวนี้ช่วยให้คุณฝึกได้นะครับ โอเค อ่ะต่อมานะครับมี Map ใน Forerunner 970 นะครับก็จะมีฟังก์ชันของ Map เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ฟังก์ชันของแผนที่นะครับ ก็จะเปิดมาเป็นแบบนี้เลยฟังก์ชันแผนที่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะใน เจ้าตัวนี้ก็มีนะ Fenix ฟังก์ชัน Map นะครับก็มีอยู่ใน Fenix 7X มีเหมือนกันนะครับ แต่ดูจอสิ มองไม่เห็นเลย ผมบอกเลยนะเวลาที่แบบ คือถ้าได้ใช้ AMOLED แล้วเนี่ยนะครับจะไม่กลับไปใช้จอแบบเก่าเลยมันมองไม่ค่อยเห็น โอเคนะครับก็มีแผนที่นะครับที่เราสามารถเล่นแผนที่อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ กด ขยายแผนที่ก็ได้นะ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ถ้าเกิดใครใช้คล่องๆแล้วก็มาบอกกันทีก็แล้วกันนะครับมี map ให้ด้วยนะครับ มี clock มี phone โทรศัพท์โทรได้ไหมโทรได้ไหมโทรได้ไหม กดโทรดูซิอยากรู้ว่าโทรได้หรือเปล่าเดี๋ยวโทรไปหาเพื่อนดีกว่า 0 เหมือนตัว 570 เลยเพราะมีฟังมันมีไมโครโฟนแล้วก็มี speaker อยู่ใน นาฬิกาเรือนนี้นะครับลองดูซิโทรหาเพื่อนได้ไหม ลองโทรหา เพื่อนดูนะครับ นี่ มันก็จะมาทางนี้นะครับแบบนี้ ต้อง sync กับโทรศัพท์ก่อนนะ
ครับพี่ปอ
สวัสดีครับบาส
ครับ
ได้ยินเสียงชัดไหม
อะไรนะได้ยินครับ
พี่ทดสอบ ฟังก์ชันโทรศัพท์ผ่านนาฬิกาอยู่นะครับ
ได้ยินพี่ได้ยินได้ยิน
โอเคใช้นาฬิกาโทร
อ๋อใช้นาฬิกาโทรหาอย่าบอกว่ารีวิวอยู่
ก็เลย ใช่กำลังรีวิวอยู่ไงก็เลยใช้นาฬิกาโทรเนี่ยกดถ่ายอัดอยู่ไง
อ๋อโอเคได้ยินได้ยิน
ก็เลยอยากรู้ว่าได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมเอาเพิ่งวิ่งเสร็จเราไปวิ่งที่ไหนมา
อ๋อเพิ่งวิ่งเสร็จ วันนี้ไปวิ่งกินเบียร์กันแต่ตอนนี้อยู่ร้านของหวานละ
เอาเหรอตกลงได้กินเบียร์หรือกินของหวานกันแน่
ใช่ <laughs> แล้วคนเยอะจัด40 กว่าคน
โอ้โห หรรษาเลยดิสนุกเลยฝนไม่ตกเหรอวันเนี้ย
เออฝนตกอีกโคตรมัน
ฝนไม่ตกเหรอ
ฝนตกฝนตก
เอาเหรอลุยฝนกันเลยเหรอ
ใช่
โอเคอ่ะงั้นแค่นี้ก่อนแล้วกันไม่กวนละ
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยนะครับก็เสียงชัดเจนดีนะครับบาสก็ไปวิ่ง วิ่งไปกินเบียร์ไปนะ ชีวิตวัยรุ่นก็ดีอย่างนี้แหละ อ่ะ ก็เป็นหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่เติมเข้ามานะครับมีไมโครโฟนแล้วก็มี speaker นะครับเพื่อนๆก็สามารถโทรศัพท์ได้เลยนะครับ มีฟังเพลงเปิดเพลงฟังนิดหน่อยนะครับ สามารถใส่เพลงเข้ามาในนาฬิกาได้นะ หรือ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันนะครับอย่างเช่น Spotify นะครับซึ่งต้องดาวน์โหลดผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะใส่เพลงเข้าไปเนี่ยก็ต้องต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ใครมีโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีSpotify ก็แนะนำว่าใส่ Spotify เข้ามาดีกว่าครับสะดวกดี นี่ก็เปิดเพลงให้ฟังนะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะ เปิดมากไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆที่เติมเข้ามานะครับ มี wallet ด้วยนะครับ wallet ก็จะมี Rabbit Pay ตรงนี้ก็จะมี อื่นๆอีกเยอะเลยนะ ก็ขออนุญาตข้ามไปสักนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปหน่อยนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่สเปคของนาฬิกาเรือนนี้กันบ้างนะครับ ตัว Forerunner 970 นะครับ หน้าจอเป็น Sapphire กระจก Sapphire Crystal นะครับ กระจก Sapphire ก็ต้องแข็งแรงสินะ แล้วก็ ตัวของขอบนาฬิกานะครับ มันเป็น ไทเทเนียมนะครับ แล้วก็เรือนนี้ก็มี Quick Release เช่นเดียวกันนะครับ สามารถเปลี่ยนสายนาฬิกาได้แบบง่ายๆนะครับ น้ำหนักของเรือนนี้นะครับอยู่ที่ 56 กรัมนะครับ แล้วก็มี speaker มีไมโครโฟนนะครับ หน้าจอ display อยู่ที่ 1.4 นิ้วนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันกับตัวนี้ 1.3 1. เอ๊ะ ขนาดเท่ากันนะ 1.4 เท่ากันนะครับ เทียบกับ 570 แล้วขนาดหน้าจอเท่ากันนะครับ Memory มีอยู่ที่ 32 GB นะครับ ซึ่งก็จะมากกว่าตัว 570 นะครับ มีอยู่ที่ประมาณ8 กิก เรือนนี้มี 32 กิกเลยนะครับ แล้วก็ กันน้ำอยู่ที่ 5 ATM นะครับ ส่วน แบตเตอรี่นะครับในการใช้งานตัว Forerunner 970 นะครับ ใช้งานจะเป็น Smart Watch เนี่ยได้ยาวนานสูงสุดประมาณ 15 วันนะครับ 15 วัน แบบ Standby นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนด้วยนะครับ บางคนเปิดแสงสว่างเยอะ มีการฟังเพลงบ้างนิดๆหน่อยๆ อย่างเงี้ย ใช้งานพวกไมโครโฟนกับ speaker มีการเปิดไฟฉาย มันก็อาจจะลดทอนเวลาของมันลงไปนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดเต็มระบบแบบใช้งานแบบจริงจังอย่างเต็มที่นะ มันก็จะใช้งานได้สูงสุดประมาณแค่ 12 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้แค่ออกกำลังกายเฉยๆ tracking ธรรมดานะครับ ไม่ได้เน้นความละเอียดความแม่นยำของการใช้ GPS มากมายเท่าไหร่นักนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก 26 ชั่วโมง แล้วก็ถือว่ายาวนานทีเดียวนะ 26 ชั่วโมงก็คือเกิน 1 วันแหละ ก็เดี๋ยวมาสรุปกันอีกสักนิดนึงครับสำหรับ Forerunner 970 นะครับ เรือนนี้ราคา 24,990 บาทนะครับ ขนาดหน้าจอ 47 มิลลิเมตรนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้กระจก sapphire การใช้หน้าจอ AMOLED นะครับ มีไฟฉายที่เติมเข้ามา มีไมโครโฟน มี speaker นะครับ มีการให้ข้อมูลผ่านเซ็นเซอร์ Gen 5 นะครับ ที่ให้ข้อมูลที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ มี ECG ด้วย เรายังไม่ลอง ECG เลยนี่ ใช่ไหม เดี๋ยวเรามา set up ECG กันนะครับ ECG เขาบอกว่าให้เราอยู่เฉยๆ ใส่ข้อมูลของปีด้วยนะฮะ ใส่ข้อมูลส่วนตัวของเราเข้าไปด้วยนะครับ แต่ ECG ที่อยู่ในนาฬิกา อันนี้นะครับ เขาก็จะบอกไว้นะครับว่า มันไม่ได้ detect เรื่อง heart attack นะครับ แล้วมันก็ไม่ detect เรื่องของ blood clot blood stroke นะครับ มันก็ไม่ detect เรื่อง stroke ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ detect เรื่องของ condition ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับหัวใจนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกไม่ดีนี่เขามีคำเตือนบอกนะถ้าเกิดเรารู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่นะครับให้ไปหาหมอดีที่สุดนะครับคือนาฬิกามันแค่บอกเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆครับอย่าไปเชื่อมากแล้วก็อย่าไป ไม่เชื่อมากนะถ้าเรารู้สึกไม่ดีจริงๆนะครับ ก็ไปหาหมอดีที่สุดนะครับอ่ะ first time use นะครับ You must take your first ECG recording. Tap the button below the launch. ก็มาช่วยโอเค มาแล้วมาแล้ว เสร็จเลย Place your thumb and index finger into a metal ring around โอเค ให้ทำแบบที่นี้ให้จับ นิ้ว 2 นิ้วไว้ที่ 2 ฝั่งนะครับ ให้เอานิ้วชี้ไว้ที่ ปุ่มด้านบน แล้วก็นิ้วโป้งไว้ที่ปุ่มด้านล่างแบบนี้ Heart rate under 50 46 BPM average นะครับ โอเค อ่ะ ผมก็ ทำให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับว่ามันทำงานยังไงแล้วกันนะ เดี๋ยวใครซื้อเรือนนี้ไปก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับ แต่ยังย้ำเสมอนะ เพราะเขาก็บอกแล้วตั้งแต่ในตอนที่เรา set up นะว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกไม่ดีก็ไปหาหมอดีกว่านะครับ แต่จริงๆผมก็ลืมไปเลยนะ ว่า ไอนาฬิกาเรือนนี้ เวลาที่กดฟังก์ชันเสียงอ่ะมันจะเปลี่ยนไป โอ้ เห็นไหม นี่พอเราวิ่งเวลากลางคืนนะครับไฟฉายมันปรับเปิดขึ้นมาแบบ auto เลยอ่ะ เจ๋งว่ะ แล้วก็จุดอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผม ชอบนะในนาฬิกาเรือนนี้คือเสียงเวลาที่มันบอกว่ามันถึงจุดระยะทาง1กิโลแล้วอะไรเงี้ยเวลาเราวิ่งไปเสียงมันจะเป็นเสียงตึ้งนึงเสียงมันจะเหมือนเสียงเก็บเหรียญในเกมมาริโออะไรเงี้ยครับเสียงก็จะแบบไม่เหมือนกับนาฬิกาเรือนในนาฬิกา Garmin รุ่นอื่นๆที่ผมมีอยู่นะครับ ก็พรีวิวกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนาฬิกา Forerunner 970 จาก Garmin นะครับราคาขายก็อยู่ที่ 24,990 บาทนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็แวะกันไปได้ที่ Garmin Store นะครับหรือตัวแทนจำหน่ายของ Garmin นะครับ สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นเป็นแฟนประจำที่ไหนก็ลองติดต่อสอบถามกันไปดูนะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ